ดีใจมากเลยค่ะ ที่ได้เจอเพจของครูก้อยอะค่ะ เพราะว่าตอนแรกไม่แน่ใจแล้วด้วยซ้ำว่าเราจะมีโอกาสแบบได้มีน้องอีกไหมอะค่ะ มาน้องมาธรรมชาติอะเร็วเกินคาดมากจนเรารู้สึกว่าโอ้เสียดายเวลาจังเลยก่อนหน้านี้ทำไมเราเจอเพจครูก้อยทำไมเราเจอครูก้อยแบบช้าจังแอบคิดว่าอืมเราจะมีโอกาสแบบได้ได้พูดคุยกับครูก้อยแบบเป็นคุณแม่ที่ประสบความสำเร็จอีกครั้งหนึ่งไหมอะไรเงี้ยแล้ววันนี้ก็ดีใจมากอยากจะขอบคุณครูก้อยขอบคุณแอดมินขอบคุณแบบทีมงานทั้งหมดเลยอะค่ะโดยเฉพาะครูก้อยเพราะว่าเวลาฟังครูก้อยไลฟ์แต่ละครั้งอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกได้เลยว่าครูก้อยแบบทุ่มทุ่มคำว่าต้องใช้คำว่าอะไรอะทุ่มเทแล้วก็แบบเป็นกำลังใจอะไรอย่างเงี้ยมันมันใช้ใช้ทั้งเวลาใช้ทั้งเอ่อความตั้งใจเยอะนะคะใช่ไหมคะในการที่เราจะเอ่อให้ความรู้ต่างๆอะไรเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นก็เอ่อขอบคุณครูก้อยอีกครั้งหนึ่งนะคะ
อืม อืม ค่ะ สวัสดีค่ะแม่แม่พบกับครูก้อยจาก Baby and Mom นะคะยินดีต้อนรับแม่แม่ทุกท่านเข้าสู่รายการสักวันฉันจะเป็นแม่ค่ะสำหรับเทปนี้นะคะสักวันฉันจะเป็นแม่รูปแบบในรายการเป็นการโฟนอินค่ะสัมภาษณ์สดๆคุณแม่กวางนะคะจากจังหวัดราชบุรีค่ะอายุสามสิบเจ็ดปีปัจจุบันตั้งครรภ์ด้วยการท้องธรรมชาติแต่ก่อนหน้านี้นะคะเคยประสบปัญหาค่ะติดปุ๊บแต่แท้งตอนอายุสามสิบห้าปีแล้วหลังจากนั้นรอมาถึงสองปีเต็มน้องไม่มาไปตรวจค่ะผลปรากฏคือคุณหมอบอกว่าสามีมีปัญหาในเรื่องของสเปิร์มค่อนข้างมากจึงแนะนำให้คุณแม่นั้นทำ ICSI หรือเด็กหลอดแก้วเพื่อเพิ่มโอกาสคุณแม่ตั้งใจที่จะบำรุงตามคัมภีร์ค่ะสี่เดือนแต่ปรากฏว่าท้องธรรมชาติค่ะน้องมาซะก่อนเราลองมาดูเคล็ดลับการบำรุงทั้งฝ่ายหญิงและทั้งฝ่ายชายของคุณแม่กวางค่ะว่าทำอย่างไรสามสิบเจ็ดปีจึงท้องธรรมชาติได้ในกรณีที่ผู้ชายมีสเปิร์มน้อยและวิ่งว่ายต่ำค่ะครูก็อยู่ในสายกับแม่กวางเรียบร้อยแล้วค่ะสวัสดีค่ะแม่กวางครูก้อยค่ะ
สวัสดีค่ะโหสวัสดีค่ะคุณก้อย
แม่กวางยินดียินดีคุยกันยาวเลยแม่กวางแนะนำตัวเองก่อนดีกว่าค่ะ
ค่ะ เอ่อค่ะชื่อกวางนะคะกัสรินจากเอ่อราชบุรีค่ะอายุสามสิบเจ็ดปีสองเดือนค่ะ
ค่ะคุณแม่กวางทำอาชีพอะไรคะ
อ๋อเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยค่ะ
โอ้แม่กวางคณะอะไรคะ
คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ค่ะ
โอ้ม มนุษยศาสตร์สังคมศาสตร์ห่างไกลกับครูก้อยมากเลย
<laughs> คนละสายกันคนละสายกันแต่ว่า
<laughs> คนละสายกันเลยครูก้อยวิทยาศาสตร์
ชอบฟังครูก้อยอธิบายมากเลยค่ะค่ะใช่ว่าติด
นี่คือท้องนี่คือท้องแรก
เอ่อต้องบอกว่าท้องสองที่ติดค่ะเพราะว่าท้องท้องแรกน้องน้องไปตอนห้าเกือบห้าเดือนค่ะ
อืม อ๋อเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะแม่ห้าเดือนเหรอคะ
ใช่ค่ะอีกไม่กี่วันจะห้าเดือนค่ะมันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหลังจากการที่เราคุณหมอให้เราไปเจาะน้ำคร่ำค่ะเพื่อเช็คโครโมโซมของเด็ก
ไม่ ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นประมาณ ห้าถึงหก วันนะคะ ก็เอ่อมีอาการคือมดลูกอะค่ะบีบตัว
ค่ะ อืม
แรงขึ้นเรื่อยๆ คุณหมอสันนิษฐานทีหลังนะคะว่าเป็นเอฟเฟกต์จากการที่เอ่อก็เป็นไปได้ว่าหลังจากไปไปเจาะน้ำคร่ำแล้วเนี่ยมันมันทำให้มดลูกของเรามีอาการบีบตัวซึ่งจริงๆคุณหมอก็จ่ายยาป้องกันมดลูกบีบตัวแล้ว
ค่ะ บีบตัว ค่ะ
เพิ่มขนาดยาแล้ว แล้วก็ใช้ยาตัวที่แรงที่สุดแล้ว
ค่ะ
แต่ว่าก็ก็ยัง
อืม ไม่อยู่
ก็ก็ไม่อยู่ใช่ค่ะ
อืม โอ้ยน่าเสียใจมากๆเลยอะเดี๋ยวถ้างั้นครูก้อยขอขอย้อน
แต่ ใช่ค่ะตอนนั้นก็รู้สึกอย่างนั้นเลย
โอ้ อันนี้ขอย้อนไปนิดนึง จริงๆแล้วเราแต่งงานตอนอายุเท่าไหร่แม่กวาง
ค่ะ อ๋อ แต่งงานอายุ สามสิบสาม แล้วค่ะ
อ๋อก็ไม่ไม่ไม่เร็วไม่ช้า สามสิบสาม คือผู้หญิงปัจจุบันอะประมาณเนี้ย แต่ง สามสิบสาม แล้วปล่อยเลยไหมคะ
ไม่ค่ะก็ใช้ชีวิตเป็นคู่สามีภรรยาด้วยกันก่อนอะไรเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ
แล้วก็พอเราตัดตัดเอ่อตัดสินใจว่าโอเคเดี๋ยวเราจะมีน้องนะคะ
ค่ะ
ก็ก็ปล่อยค่ะ
อืม ค่ะ
แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยเสียเสียใจค่ะเสียดายยังไม่ได้รู้จักเพจครูก้อยอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
อืม อืมค่ะ
เราก็ไม่ได้เตรียมร่างกายไม่ได้อะไรกันมาก่อน
ค่ะ
แล้วก็คิดว่าเออเราก็จะแข็งแรงดีสามีเราก็แข็งแรงดีก็เลยปล่อยให้มีน้อง
ค่ะ อืม
ทีนี้พอปล่อยปุ๊บน้องก็มาเลย
ค่ะ อืม ก็คุยถึงเรื่องการเจาะน้ำคร่ำ
ค่ะ
ถามคุณหมอว่าทุกเคสไหมที่จะต้องมีการเจาะน้ำคร่ำ โอเคหมอเขาก็บอกว่าต้องมีข้อบ่งชี้นู่นนี่นั่นนะถึงจะเจาะน้ำคร่ำ แต่หมอจะต้องแจ้งทุกคนว่าอย่างนี้นะ ถ้าเราเจาะน้ำคร่ำมันมีโอกาสเสี่ยงแท้งนะคะ เพราะว่าเข็มที่เจาะมันเจาะผ่านเข้าไปตรงถุงเลยอะค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ดูดออกมา
ใช่ค่ะ
ซึ่งโอกาสเสี่ยงแท้งคือ สามร้อย คนแท้งหนึ่งคน โอกาสค่ะ
ค่ะ
โอกาสคือ สามร้อย คนที่เจาะอะค่ะ จะมีโอกาสแท้งหนึ่งคน หมอถามครูก้อย หมอบอกว่าครูก้อยคิดว่ามันโอกาสแท้งสูงไหม ครูก้อยบอกว่าสำหรับครูก้อยถือว่าสูงนะ เพราะว่าเรามีลูกยากอะ เรา เรามีความรู้สึกว่า
ค่ะ
สามร้อย คนแล้วแท้งคนนึงอะ สูงนะ
แต่ทีนี้จะบอกว่า เอ่อ คุณหมอก็บอกว่า เอ่อ ก็โอเค อาจจะเกิดจากนี่แหละ ที่ไปเจาะน้ำคร่ำ
อืม
แล้วก็อาจจะเกิดจากภาวะของคุณตัวของคุณแม่เองที่
อืม
เอ่อ อาจจะมีความกังวลสะสม มีความเครียดสะสม หรือว่าทำงานอาจจะหนักเกินไป
อืม อืม
คือเราอาจจะประเมินตัวเองว่า เอ้ย เราไหว แต่เราอาจจะทำงานหนักไปหรือเปล่า
อืม
อะไรเงี้ยคุณหมอว่าก็
คือบางทีมันไหวที่ใจไง แม่เข้าใจปะ
น่าจะหลายอย่างผสมกัน
มันอาจจะไหวที่ใจไง แต่จริงๆร่างกายภายในอะใช่ไหมคะ
ใช่
เรา เราไม่ทราบนะว่าร่างกายภายในเรามีความอ่อนแอหรือยังไง
ใช่ ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย คุณแม่ที่เจาะน้ำคร่ำบางทีคุณหมออาจจะให้ดูอาการเจ็ดสัป
ค่ะ
เอ้ย เจ็ดวันนะคะ หนึ่งสัปดาห์ อาจจะมีเนี่ยมดลูกบีบตัวได้
ค่ะ
ถึงแม้ว่าเราจะได้ยาคลายมดลูกในโดสที่สูงแล้วบางทีก็เอาไม่อยู่
ใช่ค่ะ
ก็ตอนนี้แม่ทำใจได้แล้ว
ใช่ค่ะ ตอนนี้ทำทำใจได้แล้ว
แน่นอนเพราะว่าเราก็ตั้งครรภ์ใหม่แล้วนะคะ ซึ่งแม่ๆหลายคนที่ติดตามอยู่ ต้องบอกว่ามัน มันเป็นโอกาสที่เกิดขึ้นได้นะคะ ถึงแม้ว่ามันจะ
ค่ะใช่ค่ะ
มันจะไม่มาก คือไม่ใช่ว่าทุกเคสต้องเป็นนะคะ มันมีโอกาสที่เกิดขึ้นได้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องเตรียม เตรียมใจรับตรงนี้ด้วยโอเคแล้วหลังจากนั้นเราก็เหมือนคน
ใช่ค่ะค่ะ
คนคลอดลูกเลยอยู่ไฟ ดูแลตัวเอง
ใช่ค่ะอยู่ไฟ เมื่อคืนยังฟังไลฟ์ครูก้อยอยู่เลย แล้วก็แบบใช่เลย
ค่ะ
ต้องอยู่ไฟค่ะ
อืม
ใช่ค่ะ มันดีมากเลย
อยู่ไฟทำการดูแลมดลูกอะไรทุกอย่างให้เรียบร้อยเสร็จก็คุมกำเนิดเอาไว้ก่อน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ คุมก่อนค่ะ
ค่ะ แล้วหลังจากนั้นแม่ปล่อยตอนไหนอีกคะ หรือว่ากลับมาบำรุงตอนไหนอะไรยังไงที่เรารู้สึกว่าเอาละเราผ่านจุดนี้ได้แล้ว เราจะต้องปั๊มอีกคนหนึ่งละ
หลังจากแท้งน้องไปก็พัก สาม เดือนใช่ไหมคะ ในช่วงสาม
ค่ะ
เดือนเนี้ย เราเหมือนเราได้ เขาเรียกว่าอะไรอะคะ เหมือน เหมือนลูกเขามาอยู่กับเรา แล้วเขาก็ เขาไปเพื่อจะทิ้งโอกาสใหม่ๆ บางอย่างไว้ให้เราเหมือน
อืม
เหมือนกวางอยู่กับตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเราก็
ค่ะ
เอ่อ ได้เหมือนมันตกผลึก <chuckles> ของชีวิตอะไรบางอย่าง
ค่ะอืม
เราก็ฟิตร่างกายค่ะ
ค่ะ
แล้วก็อะไรที่เราเคยตั้งใจไว้ว่าเราอยากทำเงี้ย
ค่ะ
กวางก็ทำ อะไรที่ไม่เคยทำเพื่อ เพื่อ เพื่อร่างกายที่ดีขึ้น อย่างเช่น ปกติกวางไม่ชอบวิ่งเลย ก็แบบไปวิ่ง
อืม
ไปงานวิ่งอย่างเงี้ยค่ะไปวิ่งมินิมาราธอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เพื่อฟิตร่างกาย
ค่ะ
แต่ตอน
ค่ะ
สาม เดือนแรกเนี่ยก็ยังไม่ได้ซีเรียสกับเรื่องของ เอ่อ อาหารการกินเพื่อที่จะให้มีน้อง
อืม
เหมือนเราก็ใช้วิธีธรรมดาธรรมชาติทั่วไปในช่วง
อืม
สาม เดือนนี้เพื่อเอาน้ำหนักลงค่ะ
อืม
<chuckles> ฟังคลิปครูก้อยแบบเออใช่เลย
อืม
การที่เรามีน้ำหนักตัวมากเกินมันไม่ใช่ผลดีอยู่แล้ว ก็เลยแบบพยายามเอาน้ำหนักลง แล้วก็เอาลงมาได้ประมาณ ห้าถึงหกกิโลค่ะ
โอ้ เยี่ยมเลยค่ะ เยี่ยมเลย จบคราวนี้
ใช่ค่ะ ใช่
แม่ปฏิบัติตัวอยู่แบบนั้น
ทีนี้ค่ะ
ปรากฏสองปีไม่มา
ใช่ค่ะ สอง ปียังไม่มา เริ่มหันมาศึกษาเรื่องอาหารการกิน
อืม ค่ะ
แต่ว่าศึกษาได้สัก สักพัก สักพักหนึ่งเรามีความรู้สึกว่า เฮ้ย มันไม่พอแล้วแหละ คือกวางอะรู้สึกเลยว่า
อืม
ไอ้ที่มันเวลามันยาวนานมาขนาดเนี้ย เพราะว่าหนึ่งอะค่ะ เหมือนเรา เรายังเข้าหาผู้รู้ไม่เพียงพอ คือกวางเหมือนตกผลึกได้เลยว่า
อืม
ความสำ ความสำเร็จของท้องนี้เนี่ยนะคะ ในระยะเวลา
อืม
สี่ เดือนอะ มันเกิดจากการที่เราแบบศึกษาความรู้ค่ะเข้าหาผู้เชี่ยวชาญ
ค่ะ
ทานอาหารตามคัมภีร์นะคะ
ค่ะ
แล้วก็
ค่ะ
จะต้องมีทีมเวิร์คค่ะครูก้อย
อืม ถูกต้อง
ก็คือว่าพอเราเริ่มแบบ เอ่อ หาความรู้อะค่ะ ฟังหมอท่านนี้ที่เขาเป็นผู้เชี่ยวชาญด้าน
อืม
เอ่อ ผู้มีบุตรยากใช่ไหมคะ
ค่ะ
เราก็จะได้ get keyword มาว่า อ๋อ พวกเรานี่คือเข้าภาวะผู้มีบุตรยากแล้วนี่อะไรเงี้ย
อืม อืม
แล้วเราก็เดินเข้าหาแพทย์ค่ะ
อืม
แพทย์ผู้เชี่ยวชาญตรวจร่างกายทั้งเราทั้งสามีกวาง
ค่ะ
คือตรวจทั้ง
ค่ะ
ผนังมดลูกนะคะ คุณหมอให้มาแบบเก้าเต็มสิบว่าคุณแม่บำรุงเพิ่มหน่อยนะคะ
อืม ค่ะ
จะได้แบบเหมือนที่ครูก้อยบอกคือใสเป็นวุ้นใสใช่ไหมคะ เรียงตัวสวยสามชั้นอ่า
อา ค่ะ
แปดถึง อะไรนะ เจ็ดถึงแปด
เป็น Triple Line อืม
มิลขึ้นไป ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วก็แต่ว่าครั้งแรกที่ไปพบคุณหมอเพื่อตรวจร่างกายประเมินสภาพทางด้านร่างกาย
ค่ะ
เอ๊ะ ทำไมเรามีบุตรยากอะไรเงี้ย
อืม
ก็คืออันนี้คือเมื่อสี่เดือนที่แล้ว ครั้งแรกที่ตรวจตัวกวางอ่ะ ก็คือโอเค
ค่ะ
เอ่อ เก้าเต็มสิบ หมอให้ประเมินสภาพโดยรวมเก้าเต็มสิบ
แต่อันนั้นคือแค่มดลูกถูกไหมคะเก้าเต็มสิบคือมดลูกถูกปะคะ
แต่ในทางทางของสามี ค่ะ ใช่ค่ะ อันนั้นเป็นมดลูกค่ะ
ใช่ เพราะว่าไข่นี่มันไม่สามารถตรวจได้แน่นอน
แล้วก็พอไปดู
ถ้าไม่ทำเด็กหลอดแก้ว
ค่ะ ค่ะ
อืม
แต่ว่าทีนี้พอมาเจอจุดอ่อน คือทาง ต้องใช้คำว่าอะไรเอ่ย น้ำ น้ำเชื้อของทางคุณสามีอะค่ะ
อืม ค่ะ
ที่แบบเห็นเปอร์เซ็นต์แต่ละอย่างแล้ว คือมันจะต้องวัด สี่ ค่าใช่ไหมคะ
ค่ะใช่ค่ะ
มันไม่ผ่านทั้ง สี่ อันแล้วคุณก้อย ทั้ง ๆ ที่เฮ้ย
อืม
สามีเราเขาก็ดูแบบ
ดู healthy
แข็งแรง ออกกำลังกายเยอะกว่ากวางอีก อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม สี่ค่าเดี๋ยวบอกแม่ๆนิดหนึ่งโอเคนะคะ หนึ่ง เวลาเราไปตรวจน้ำเชื้อ sperm analysis เนี่ย เวลาตรวจเนี่ยครูก็แนะนำว่าต้องต้องทำงานเป็นทีมเวิร์กเหมือนที่แม่กวางบอก จับสามีไปตรวจด้วยบางครั้งเราตรวจแต่ตัวเองแล้วเราก็มาวิเคราะห์ตัวเองว่าเราเราปกติ แต่บางทีเราไม่ได้ตรวจฝั่งสามีเลย ซึ่งเราจะมาวิเคราะห์ว่าเราปกติอยู่แล้วเราจะท้องไม่ได้
ใช่ ค่ะ
เพราะว่าการท้องมันไม่ได้ท้องคนเดียว สามีต้องมีส่วนร่วมด้วย
ถูกค่ะ
เสร็จปรากฏเขาต้องตรวจ สี่ อย่างค่ะ sperm analysis เดี๋ยวนี้เป็นความรู้ให้กับแม่ๆท่านอื่นที่ตามนะคะ หนึ่ง เขาดู volume คือดูน้ำเชื้อ
ค่ะ
น้ำเชื้อที่หลั่งออกมา หนึ่ง ครั้งเนี่ยจะต้องไม่ต่ำกว่า หนึ่งจุดห้า ซีซี
ใช่ หนึ่งจุดห้า ค่ะ
นะคะ ถ้าต่ำกว่านั้นน้อยกว่านั้นโอกาสที่มันจะมีตัวสเปิร์มมันก็น้อยนะคะ ก็คือเขาเรียกว่าหลั่งน้ำเชื้อน้อย สอง ในน้ำเชื้อที่หลั่งออกมานั้นจะต้องส่องดูด้วยกล้องจุลทรรศน์แล้วนับจำนวนสเปิร์มอ่ะจะต้องมีจำนวนสเปิร์มไม่ต่ำกว่า สิบห้า ล้านตัวต่อน้ำเชื้อ หนึ่ง ซีซี หรือ หนึ่ง มิลลิลิตร
ใช่ค่ะ
ไม่ต่ำกว่า สิบห้า ล้านตัว ถ้ามันต่ำกว่า สิบห้า ล้านตัวต่อ เอ็ม แอล เขาวิเคราะห์เลยว่าเชื้ออ่อน เขาจะเรียกว่าเชื้ออ่อน แต่ถ้าไม่มีตัวออกมาเลยเขาเรียกเป็นหมัน สาม นอกจากว่ามันจะมีน้ำเชื้อบางคนเชื้อออกมาเยอะมากแม่กวางเป็นร้อยล้านเลยค่ะ แต่เปอร์เซ็นต์การวิ่งว่ายไม่ผ่าน ออกมานิ่ง ออกมาวิ่งช้า ออกมาวิ่งวนออกมาวิ่งถอยหลัง
ค่ะ ค่ะ
ออกมาตายนอนนิ่ง
ผิด ทางค่ะ ออกมาตาย ใช่
มันต้องวิ่ง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป เช่น ร้อยตัวต้องวิ่ง สี่สิบ ตัว ส่วนข้อที่สี่คือสำคัญสุดเลยของการที่จะทำให้เราท้องยากไม่ยากนี่คือรูปร่างของสเปิร์มต้องปกติ
ค่ะ
บางคนสเปิร์มมาก
ค่ะ
สเปิร์มวิ่ง น้ำเชื้อหลั่งเยอะดี แต่ปรากฏไปซูมดูตัวข้างใน หัวกลม คอสั้น หางแฉก หางหงิก รูปร่างผิดปกติหมด
ค่ะ
พวกนี้เจาะไข่ไม่เข้า ต่อให้เจาะได้มันก็บล็อก ไม่มีการ เขาเรียกว่าไม่แบ่งเซลล์ต่อนะคะ ตอนนี้ปรากฏคุณแม่กวางไปเช็คแม่บอกว่า
ใช่ค่ะ
สี่ ข้อไม่ถึงเกณฑ์
ครั้งแรกคือไม่ผ่านเกณฑ์เลย
อืม
เราก็จับมือกันก็คือเหมือนกวางอะมีความ
อืม
ตอนที่คุยกับแอดมินน่ะค่ะ ก็ยังบอกว่า
ค่ะ
เออ กวางรู้สึกว่าความสำเร็จอะมัน ใช่ ส่วนใหญ่เวลาเราเห็นคุณแม่เข้ามาฟังคลิปครูก้อย ใช่ไหมคะฟังไลฟ์ครูก้อยเนี่ย
ค่ะ
จะเป็นแม่ ๆ เยอะมากเลย
ค่ะ
แต่ว่าเหมือนที่ครูก้อยบอกเลยค่ะว่า มันต้องไปทางคุณพ่อด้วย เพราะว่ามันต้องช่วยกัน
ใช่ค่ะใช่
ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นน่ะแบบก็เหมือนแบบ เอ๊ะ มันเป็นเพราะฉันหรือมันเป็นเพราะเธออะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าคิดแบบนั้นก็แล้วแสดงว่าเรามันไม่ได้
อืมอืม
ยังไม่ได้เป็นทีมเดียวกัน
ถูกต้อง
มันต้องเป็นทีมเดียวกัน ใช่ เราต้องไม่มานั่งคิดว่า เธอกินอันนี้สิ
ไข่ ถูกต้อง
ฉันซื้อมาให้แล้วทำไมไม่กิน
อืมอืม
อะไรอย่างเงี้ย มัน อย่างเงี้ยมันไปด้วยกัน คือต้องเรียกว่ามันก็จะยิ่งช้าถูกไหมคะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องแบบผนึกกำลังกัน
ใช่ๆ
แล้วกวางรู้สึกเลยว่าโอเคเราจะไม่มานั่งโทษกันนะว่าเอ้ยฉันฉันพร้อมแล้วนะแต่ทำไมเอ้ยแต่แบบคุณยังคุณต้องอัพขึ้นมาอะไรเงี้ยคือกวางไม่ได้รู้สึกอย่างนั้น
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ
กวางแค่รู้สึกว่าโอเคเราจะช่วยกัน
ใช
คุณหมอก็เลยบอ่กว่าแต่ดูจากประวัติของท้องแรกแล้วเนี่ยปล่อยครั้งแรกก็มาเลยใช่ไหมแต่ว่าอย่าลืมว่าอันนั้นน่ะคือมันสองปีที่แล้วนะเพราะฉะนั้นน่ะ
อืม อืมๆใช่ครูก้อยจะบอกว่า สองปีอะแม่
โอเคไม่เป็นไร
มันมีปัจจัยอื่นที่กระทบ
ให้ลอง
ทำให้ดีขึ้นได้ หรือทำให้แย่ลงได้เยอะนะ ในเวลา สอง ปีอะ ค่ะ
คุณหมอก็เลยบอกว่าเอาอย่างนี้ลองไปบำรุงร่างกายมาก่อนและอีกสามเดือนค่อยนัดมาตรวจอีกทีนึง
อืม อาโอเค
นั่นแหละค่ะและนั่นก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ได้ค้นพบเว็บไซต์เพจของครูก้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งรู้สึกว่าทำไมฉันมาเจอช้าจังเลยไม่งั้นฉันมีลูกมาตั้งนานแล้ว
อืม <chuckles> ทำไม ทำไมฉันมา search ช้า
ค่ะ
อันนี้แม่ search เอง หรือว่ามีเพื่อนแนะนำ หรือยังไงคะ?
อันนี้หาด้วยตัวเองค่ะศึกษาหาความรู้ค่ะอันนี้สำคัญมากนั่งอ่านทีละดูแล้วจำได้เลยคือเว็บไซต์ของก้อยจะเป็นสีชมพูใช่ไหมคะแล้วก็จะนั่งอ่านไล่ทีละอันอ่ะเราไปที่อันแรกก่อนเรื่องของการอ่ะบำรุงเพื่อท้องธรรมชาติคือไปทีละคือกวางกับแฟนกวางอ่ะเราค่อยๆไปกันทีละ
อืมๆค่ะ อืม อืม อืม
step ค่ะแล้วก็แบบได้รับคำแนะนำจากคุณหมอเป็น
อืม
step step ไปในขณะเดียวกันเราสองคนก็โดยเฉพาะกวางอะค่ะก็จะดูไลฟ์ดูคลิปของครูก้อยอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จะส่งให้สามีแบบเอ้ยตรงไหนที่มันแบบ
ค่ะ โอ้ ให้สามีดูด้วย
สำคัญก็จะ
เก่งมากสามีน่ารักมากอืม
เอ่อเขาเรียกว่าแคปหน้าจอใช่ค่ะแล้วก็ให้เขาดูแบบช่วยช่วยประคองประคับประคองดูแลทั้งคู่อะค่ะไปด้วยกัน
อืม ค่ะ
ว่าเอ้ยกวางต้องกินอะไรกวางต้องทำอะไรเขาควรทำเอ้ยเขาควรเอ่อทำอะไรแล้วเขาต้อง
เขาต้องทราบใช่ว่าเราทานเพื่ออะไร
ต้องทานอะไรบ้างใช่ค่ะบำรุงทำตามคัมภีร์ครูก้อยเลยค่ะ
กินไปเพื่ออะไรอืม ซึ่งการที่เราได้ ได้ศึกษาในเว็บไซต์ของครูก้อยไปด้วย แล้วเราก็ประกอบกับปรึกษาคุณหมอไปด้วย สิ่งที่
ใช่
แม่เห็นคือมันทำให้แม่คุยกับหมอเข้าใจง่ายขึ้นถูกไหมคะ?
ง่ายขึ้นมากค่ะครูก้อย พูดเลยว่าง่ายขึ้นมากต้องบอกงี้ว่าช่วงแรกเนี่ยคือจริงๆสามีเขาก็ให้ความร่วมมือกับเราดีทุกอย่างแต่ว่าในช่วงเดือนแรกๆเดือนครึ่งกับสองเดือนอะไรอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ ค่ะ
เราอาจจะเป็นฝ่ายที่กระตือรือร้นมาก
อืม
นึกออกไหมคะคือกวางว่าหลายๆคู่ก็จะเป็นแบบคุณแม่ก็จะเป็นคนแบบเหมือน active อะแล้วก็แบบเอ้ยเธอมาสิอะไรเงี้ยก็จะชวนแฟนใช่ไหมคะก็กลับมานั่งคุยกันอะนั่งคุยกันแบบจับมือคุยกันเลยว่าเนี่ยต่อไปนี้เราต้องช่วยเหลือกันมากขึ้นนะอะไรอย่างงี้โน่นนั่นนี่แต่เห็นไหมว่าหมอเขาที่คุยกับ
ๆค่ะ อืม ค่ะ อืม
หนูว่าเออมากกว่ามากกว่าพี่เพราะอะไรอะไรอย่างงี้แต่เราก็ไม่ได้พูดในเชิงแบบต่อว่าหรืออะไรเขานะคะเพียงแต่แบบว่า
อืม ๆใช่ๆๆ
เนี่ยตอนนี้จริงๆเรามาดีแล้วพอไปตรวจสเปิร์มครั้งที่สองกับสามค่ะค่ามันดีขึ้นเลยค่ะคุณก้อย
ค่ะ อืมโอเค อันนี้คือหมายถึงว่า จากการที่เราเข้าไปบำรุงตามคัมภีร์ทั้งหญิงทั้งชายมาแล้ว
ต้องบอกว่า copy เลย
ค่ะ
copy ที่ครูก้อยใส่ไว้ในเพจนะคะแล้วก็ทำให้ตัวมันโตขึ้นนะคะให้อายุเอาในกระดาษ
อา
เอ สี่ อะค่ะแล้วก็แปะที่คอนโดสามีหนึ่งแผ่นแล้วก็แบบแปะของตัวเองที่บ้านที่ราชบุรีหนึ่งแผ่นต้องบอกว่าอีกอย่างหนึ่งที่กวางคิดว่าอาจจะเป็นปัจจัยที่ทำให้แบบ
ค่ะ โอ้ ค่ะ
มันมันคลาดกันไปคลาดกันมาหมายถึงว่าน้องมามาได้ช้า
อืม ค่ะ
ก็ไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะว่าเราอยู่คนละที่ด้วยหรือเปล่า
อ๋อ แน่นอนค่ะแม่ มันก็ไม่ได้เออ
ใช่ไหมคะ
มันก็ไม่ได้ถี่เท่ากับคนที่เขาอยู่ด้วยกันถูกไหม
<laughs> ค่ะ
อา
นั่นแหละค่ะกวางก็เลยแบบอ่ะแปะไว้เขาด้วยแล้วก็อะไรที่ครูก้อยแบบแนะนำว่าอันเนี้ยคือบำรุงคุณผู้ชายกวางก็สั่งซื้อให้เขาไม่ว่าจะเป็นเอ่อรากเอ่อรากปลาไหลเผือกใช่ไหมคะแล้วก็เอ่อตอนแล้วก็มีกวางก็จะแพ็คค่ะเวลาเขาไปทำงานที่ออฟฟิศกวางก็จะซื้อไอ้ถุงพลาสติกที่เป็นซิปล็อกอะค่ะใหญ่หน่อยเอามาใส่เอ่ออะไรนะกล้วยหอมอ่าน้ำมะเขือเทศค่ะแล้วก็เมล็ดฟักทองให้เขาไปทานเป็นอาหารว่างที่ออฟฟิศทุก้วัน
อา ค่ะ อืม อืม ค่ะ โอ้ ค่ะ ค่ะ โอ ค่ะ
พอเสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ยค่ะเราก็จะแพ็คให้เขาแหละห้าห้าถุงเงี้ยค่ะแล้วก็ใส่
โอ้น่ารักอะ
ใส่ตู้เย็นไว้แล้วก็บอกเขาว่าเอออย่าลืมเอาวันนี้ไปทานด้วยนะอะไรประมาณนี้ค่ะแล้วก็จะกำชับแบบเหมือนเราคุยกันเหมือนเช็คกัน
<chuckles> เออ เออ เออ
วันนี้
กินหรือยัง
วันนี้กวางทานอันนี้แล้วนะเออวันนี้พี่กินอันนี้หรือยังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ้าวแล้วต้มรากปลาไหลเผือกนี่คือแม่ต้มให้เป็นขวด ๆ แช่ตู้เย็นเอาไว้เลย
โอ้ต้องบอกว่ารากปลาไหลเผือกอันเนี้ยกวางสั่งแล้วให้ไปส่งที่คอนโดเขาเขาน่ารักมากคือเขาต้มเองกินเองเรียบร้อย
ค่ะ สุดยอด พ่อสุดยอดมาก
จะบอกว่าพอเราเริ่มเห็นว่าเออการบำรุงเนี่ยทานอาหารตามคัมภีร์ของครูก้อยอันนั้นคือในฝั่งของคุณผู้ชายใช่ไหมคะจริงๆกวางให้เขาทานก็เกือบครบทุกอย่างเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นไข่เป็ดไข่ไก่แล้วก็เอ่อน้ำผึ้งชันโรง
ค่ะ อืม ค่ะ
ก็ซื้อไว้ให้งาดำ
ค่ะ
แบบธัญพืชต่างๆคือมีไว้ให้ครบเซต
ค่ะ แล้วฝั่งคุณแม่ขณะนั้นมีวิธีการบำรุงอะไรบ้างคะ เผื่อแม่ ๆ ท่านอื่นอยากลอกสเต็ป หนึ่ง สอง สาม สี่บำรุงไข่
โอ้ ของกวางของกวางเนี่ยกวางอ่ะเอ่อทานโปรเอ่อโปรตีนเฟอร์ตี้ค่ะกวางสั่งตั้งแต่เอ่อโปรโมชั่นแบบที่เป็นสองสองกล่องใช่ไหมคะแถมหกซองนะคะชอบมากชอบทุกรสเลยรสแรกที่จำแล้ว
ค่ะ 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 ค่ะ
ที่ทานที่ทานแล้วจำได้คือเมลอนอร่อยมากทำไมหอมอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืม หอมเนาะอยากกินทุกวัน
แล้วก็มันจะมีโปรที่เป็นสี่กล่องอะค่ะนั่นแหละกวางก็ซัดตูมเลยอุ้ยสี่กล่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เหมือนได้แถมอีกสองกล่องเลยอย่างเงี้ยตอนนี้ก็ยังทานอยู่เลยทานไม่แต่ยังไม่หมดค่ะ
ค่ะ อืม คุ้มสุด ใช่ ค่ะ แสดงว่าแม่ซื้อแบบตุนเลยช่วงมีโปรนี่
แล้วก็
เพราะว่าเราก็กินทุกวันอยู่แล้ว แม่กินวันละกี่ซองนะคะ?
ใช่ค่ะอ๋อกวางทานวันละหนึ่งซองค่ะแล้วกวางอ่ะทะใช้คือก่อนหน้านี้กวางเป็นคนที่ติดกาแฟสดมากเลยค่ะคุณก้อยซึ่งเป็น
อืมโอเค อืม อืม
เอ่อไลฟ์สไตล์ที่ไม่ค่อยดีนะคะคุณแม่แม่ค่ะไม่แนะนำ
อืมๆไม่ ไม่ ไม่แนะนำเลย
แล้วก็
ให้หยุด เลยนะคะ ไม่ใช่ไม่แนะนำ เออ
<laughs> ไม่เอาจริงๆควรจะหยุดเลยแหละค่ะกวางก็เลยเนี่ยค่ะใช้วิธีเหมือนที่ครูก้อยแนะนำเลยคือแบบแทนที่เราจะกินชานมไข่มุกกินอะไรหวานๆนะคะกวางก็ชงเป็นโปรตีนอันเนี้ยค่ะทาน
อา อืม ถูก แล้วมันจะจบเลยนะ
ทานแทนดื่มแทน
มันจะจบ มันจะหยุดอยากของพวกนั้นไปเลย แล้วพอเรากินไปนาน ๆ นะ ถ้าแม่ ๆ คนไหนเคยทำนะ มันจะไม่กล้าไปกิน พวกชาไข่มุกจะไม่กล้ากินค่ะ
ใช่ ใช่ค่ะ
แค่มองเฉยๆแต่ไม่กล้าซื้อ พอเราพอเราพอเราเริ่มแบบเอ้ยแบบหิวหิวกลางตอนบ่ายๆ shake เฟอร์ตี้แล้วมันจะจบนิ่งอิ่มมันจะอิ่มนานไปถึงเย็นเลย
ใช่ค่ะมันอิ่มนานค่ะ
ใช่นะเพราะมันเป็น
สมชื่อด้วย
plant based protein
เนี่ยค่ะ กวางก็จะกินโปรตีนเฟอร์ตี้ของครูก้อยที่เป็นแบบ love มากกินทุกวัน วนรสรสชาติไป
ค่ะ
<laughs> แล้วก็ที่ไม่เคยขาดเลยก็คือน้ำมะกรูดค่ะ
อืม
อืม น้ำมะกรูดทุกวันเลยไม่เคยงอแงเลย happy แบบการกิน
นี่แม่พิมพ์มาบอกว่าไม่เคยงอแงเลยน่ารักมากมันไหวใช่ไหมแม่สำหรับแม่เนี่ย
ใช่ อะไรนะคะ
มันไหวใช่ไหมคะเพราะบางคนบอกว่าโอ้โหครูก้อยรสชาติมัน hardcore มาก
ไหวค่ะ
<laughs> เยี่ยม
กวางมีกวางมีเทคนิคนิดนึงด้วยแต่กวางยังไม่เก่งไม่เก่งเท่าครูก้อยครูก้อยแบบกระดกได้เลยใช่ไหมแต่กวางอาจจะใช้หลอดของไอหลอดที่เราเอาไว้กินชานมไข่มุกอะค่ะหลอดใหญ่ๆอะค่ะแล้วก็แบบเหมือนเราก็จะใส่หลอดเข้าไปลึกๆแล้วก็ดูดเข้าไปเลย
เออบอกเลยบอกเลยแชร์หน่อย อ่า โอ้หลอดใหญ่
<laughs> เหมือนแบบยิงยิงต่อท่อตรงเข้าไปเลย
เยี่ยม
อืม
แม่รู้ไหมอันนี้มันเป็นเทคนิคนึงที่ครูก้อยก็บอกแอดมินว่าให้บอกแม่นะเพราะว่าคนที่เขาไม่กล้ากระดกอะเขามีความรู้สึกมันขมมันอะไรอยู่ที่ลิ้นที่ปากคราวนี้พอเราดูดหลอดมันเหมือนแบบผ่านลิ้นไงมันไปลงคอเลยของแม่มีมะกรูดโปรตีนโอเคชงงาดำอะไรเรียบร้อยมีอะไรอีกไหมคะ
ใช่ ใช่ค่ะเอ่อทำ castor oil pack ด้วยค่ะ
อื ม ค่ะ
เอ่อแล้วก็มีเนี่ยค่ะ Pure Red Pure Green ก็เนี่ยค่ะทานทั้ง Pure Red Pure Green ผสมน้ำของสามีก็เหมือนกัน อย่างเวลาไปที่คอนโดเขาวันเสาร์อาทิตย์ก็จะผสมเป็นขวดตั้งไว้ให้เลยคนละขวดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืม ดีมากผู้ชายก็เน้นไปที่
ก็
Pure Red เลยถ้าเขา Pure Green ไม่ไหวก็เน้น Pure Red เพราะว่าไลโคปีนสูงจะช่วยเรื่องสเปิร์มแต่ผู้หญิงขออนุญาตทั้ง red ทั้ง
ใช่
green green อ่ะมันคือผักเขียวไงยังไงมันก็ยังมีความ เหม็นเขียวนิดนึงแต่ถ้า Pure Red มันคือผลไม้สีแดงมันก็จะออกเปรี้ยวๆหอมๆมันก็อร่อยกว่า
ใช่นิดนึง มันเหมือนใช่ค่ะใช่ค่ะ แล้วก็เนี่ยค่ะไข่ต้มน้ำผึ้งชันโรงอะโวคาโดค่ะ
โอเค อืม
อันนี้ที่กวางทานอะนะคะเมล็ดฟักทองแล้วก็น้ำขิงดำใช่ค่ะดื่มเหมือนคุณก้อยเลยดื่มดื่มก่อนนอนค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็พวกงาดำผักสดค่ะแคลเซียมโฟเลตอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แล้วก็น้ำมันปลาเพราะว่าฟังคลิปครูก้อยก็บอกอุ๊ยกินน้ำมันปลาได้ด้วยกวางก็แบบหาซื้อมากินคืออะไรอะไรที่ครูก้อยบอกว่าเฮ้ยกินสิดีอะไรเงี้ยเราก็จะแบบทำเพราะว่าคือดูหลายรายการคือครูก้อยจะมีเป็นซีรีส์หลายๆอันใช่ไหมคะไม่ว่าจะเป็นครูก้อยพบแพทย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เรื่องการกินอาหารแบบอัลคาไลน์อะไรอย่างเงี้ยคือเชื่อเลยเชื่อมั่นว่าเหมือนครูก้อยหาข้อมูลที่มันมันมันอ่านยากมันเข้าใจยากแต่ครูก้อยแบบย่อยมาให้เราเข้าใจง่ายๆแล้วอะค่ะเพราะฉะนั้นอะไรที่ครูก้อยแนะนำอะกวางกวางเชื่อมั่นในสิ่งนั้นแล้วกวางก็ปฏิบัติตามจนกระทั่งแบบประสบความสำเร็จค่ะ
ค่ะ อ่า อ่าก็เสริมเข้าไปด้วย ค่ะ ค่ะ อืม อืม ค่ะ ค่ะ อืม ใช่ ใช่ เยี่ยมมากแม่กวางบำรุงแบบนี้จริงๆแล้วตั้งใจจะไปทำ
ใช่ค่ะ
ICSI นะ
ใช่ค่ะเอาเมื่อกี้ลืมบอกครูก้อยว่าดื่มน้ำเอ่อดอกคำฝอยด้วยแบบที่ครูก้อยแนะนำเลยว่าต้องเคี้ยวดอกด้วย
อืม ค่ะ เขียวอืมใช่
พอเราทราบข้อมูลเยอะๆอะเรารู้แล้วว่า IUI ไม่ใช่คำตอบของเราแน่นอน เมื่อวานจำได้เลยครูก็ยังบอกเลยว่ามันไม่ใช่แล้ว
อืมๆค่ะ
ถ้าเราแบบอายุสามสิบห้าแล้วจะทำ
<chuckles>
IUI สองครั้งสามครั้งมันไม่ใช่แล้ว
เออ
และอย่างหนึ่งมันมีความเสี่ยงสูงใช่ไหมคะเพราะเราอายุมากแล้วโครโมโซมลูกเราก็อาจจะผิดปกติก็ได้ IUI มันคือแค่เหมือนที่ครูก้อยใช้คำว่าเหมือนเราแค่นัดพบอะค่ะ
อา อา
ให้เขามาพบกันแค่นั้นเองแล้วเราก็ต้องไปลุ้นอีกว่าโครโมโซมลูกเราจะโอเคหรือเปล่า
ย่นย่นระยะทาง อืม มันเลือก มันเลือกคัดไม่ได้ คัดโครโมโซมไม่ได้
ใช่ค่ะ
แล้วก็ เอ่อ มันแค่ย่นระยะทางให้น้ำเชื้อไปเจอกับไข่ได้ ได้ง่ายขึ้น ไม่ ไม่หนีจากการท้องธรรมชาติมาก เปอร์เซ็นต์ติดก็แค่ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อรอบ แล้วก็โอกาสที่
ค่ะ
IUI สามถึงสี่ ครั้งส่งผลให้ผนังมดลูกบางได้ด้วย
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นบางที สามห้า สามเจ็ด สี่สิบ แล้วยังจะไม่นั่ง IUI อยู่ ครูก้อยก็เลยบอกว่าข้ามดีไหม คือครูก้อยก็พูดจากประสบการณ์ที่เรามองมาจากที่เราเคยประสบความสำเร็จอะนะคะ แต่ถ้าโอเค
ใช่ค่ะ
คุณยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด คุณจะลอง IUI อันนี้คุณลองไปเลย เพราะคุณไม่ต้องมาเสียเงินทำ ICSI เป็นแสน
อา
ถูกไหมคะ
ค่ะ
คุณทำไปเลยเพราะคุณมีโอกาส
ค่ะ
คุณมีเวลา แต่ถ้าคุณ สามห้า สามเจ็ด อย่างเงี้ย คุณอาจจะต้องคิดอะไรมากขึ้น
คือมีความเห็นตรงกันว่าที่ดีที่สุดสำหรับลูกนะคะสำหรับลูกและก็จริงๆก็คือสำหรับเราด้วยเราทั้งหมดเลยก็คือทางที่ดีสุดของเราก็คือ
อืม อืม ค่ะ
ICSI ถ้าเกิดว่าเราบำรุงทุกอย่างแล้วเราเอ่อทำตามคำแนะนำของคุณหมอแล้วเราปฏิบัติตัวตามคำแนะนำของคุณก้อยอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
ทั้งหมดแล้วน้องยังไม่มาธรรมชาติทางเลือกของกวางก็คืออีกไม่เกินสองเดือนกวางจะไปทำ ICSI แน่นอนนี่คือที่กวางฟันธง
อืม ค่ะ
แต่ว่าก็เนี่ยค่ะบำรุงมาต้องบอกว่าเบ็ดเสร็จแล้วอะค่ะสี่เดือนแล้วก็ในเดือนสุดท้ายเนี่ยต้องบอกว่ามันมีปัจจัยด้านอื่นที่จริงๆครูก้อยก็พูดอยู่เสมอเลยก็คือ
อืม อืม
นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอค่ะ
อืม ค่ะ
อ๋ออันนี้สำคัญมากทั้งคู่เลยนะคะทั้งเอ่อคุณแม่แล้วก็ว่าทั้งว่าที่คุณแม่ว่าที่คุณพ่อเพราะว่ากวางกับแฟนค่ะก็จะแบบพอสามทุ่มมันจะเริ่มแล้วส่งข้อความหากันเตรียมตัวหรือยัง
อืม ค่ะ อืม
<laughs> อยู่บนเตียงหรือยังอะไรอย่างเงี้ยจะนอนหรือยังพร้อมนอนหรือยังอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เรื่องของการดื่มน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำจิตใจให้สบายโดยเฉพาะการพักผ่อนเนี่ยสามี
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม
เขาทราบว่าจะจะมีโอกาสได้คุยกับครูก้อยเขาบอกว่าฝากบอกหน่อยสิเรื่องการพักผ่อนแล้วก็การทานอาหารโดยเฉพาะการพักผ่อนเนี่ยสำคัญมากเลยเพราะว่าพอเราดูแลครบด้านครบมิติแล้วอะค่ะคือค่อนข้างรอบด้านที่สุดแล้วอะ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ
น้องก็มาในเดือนที่เราทำดีที่สุดค่ะ
ปรากฏรอบนี้เมนเลทไปกี่วันคะแม่?
ค่ะ ประจำเดือนกวางอะควรจะต้องมาวันที่ยี่สิบเก้าแต่วันที่ยี่สิบแปดนึกอะไรก็ไม่รู้ค่ะแบบ
ค่ะ อา
ลองตรวจดูซิอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเราใจร้อนก็ไปหยิบที่ตรวจมาตรวจอุ๊ยมันขึ้นมาเป็นขีดจางๆก็ยังไม่แน่ใจ
อา อืม ค่ะ
ก็ลองไปเอามาอีกค่ะก็ลองไปตรวจอีกสักสองอันเอ้ยมันก็ขึ้นทุกอันเลยอะแต่มันจางๆกวางก็แบบอ่ะก็เออส่งข่าวบอกสามีสามีก็เขาก็ตื่นเต้นนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เออแต่ว่าเราเราเราเองนี่แหละที่เป็นคนแบบเหมือนกับเออบอกเหมือนบอกให้เขาเผื่อใจก่อนอะไรเงี้ยเพราะเราก็ไม่อยากมาผิดหวังกันใช่ไหมคะบอกอ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้า
ค่ะ ค่ะ
เราควรตรวจตอนเช้าดีที่สุดเพราะฮอร์โมนมันจะแบบสูงสุดช่วงเช้าใช่ไหมคะ
อ่า อ่าอ่าอ่า
ก็เช้าอีกวันหนึ่งก็ตรวจเอ้ยมันก็ขึ้นมาแบบก็ชัดขึ้นอีกนิดนึงอะค่ะอันนี้คือเปลี่ยนยี่ห้อตรวจด้วยนะคะ
ชัดอืม อ่า
เราก็แบบแต่เราอะดีใจมากเลยเขารู้สึกว่าเฮ้ยมันมันน่าจะใช่แล้วแหละอะไรเงี้ยก็เลยถ่ายรูปลองส่งให้แอดมินดู
อืม
แอดมินก็บอกคุณแม่คะยินดีด้วยค่ะ
ชัดนะ
ท้องแล้วล่ะค่ะแม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อื มสี่ตุลาชัดแจ๋วแหววเลยมาธรรมชาติซะก่อนนะคะตอนนี้ไม่ต้องทำ ICSI แล้วโอเคครูก้อยขอขอบคุณแม่กวางมากๆวันนี้แบ่งปันประสบการณ์ครูก้อยเชื่อว่าจะเป็นประโยชน์กับแม่ๆอีกหลายคนเลยค่ะที่ฟังในแง่ของการบำรุงแบบการรวมผนึกกำลังทั้งสามีทั้งภรรยานะคะถึงแม้ว่า
ค่ะ
ฝั่งคุณพ่อค่อนข้างมีปัญหาทั้งสี่ข้อนะแต่เขาท้องธรรมชาตินะคะเคสนี้อยากให้ดูเป็นตัวอย่างว่าบางที แต่ว่าจริงๆไม่อยากให้แม่ๆท่านอื่นไม่อยากให้รอด้วยนะไม่ใช่ว่าเออคุณพ่อมีปัญหาเยอะมากแล้วก็อุ้ยดูแม่กวางดิท้องธรรมชาติได้
ใช่ค่ะใช่
ฉันก็จะท้องธรรมชาติแม่ต้องดูอายุตัวเองด้วยนะบางทีอายุสามเจ็ด
ใช่ค่ะ
สามแปดอย่ารอนานอาจจะให้เวลาแค่หกเดือนพอแล้วหลังจากนั้นอาจจะต้องอีกซง ICSI ก็ให้การท้องธรรมชาติเป็นการฟลุกเอาเป็นว่าเตรียมจะไป
ค่ะ
เด็กหลอดแก้วแล้วเราก็จะเตรียมแบบเป๊ะเป๊ะเป๊ะแล้วให้ท้องธรรมชาติเป็นการฟลุกแบบแม่กวางดีกว่าแต่อย่าไปโฟกัสท้องธรรมชาติเลยถ้าสมมุติว่าสเปิร์มมีปัญหาเยอะนะ
ค่ะกวางก็ขอเป็นกำลังใจให้กับคุณแม่ๆนะคะ ที่อาจจะอายุเนี่ยพอๆกันเลยนะคะอาจจะสามสิบห้าอัพแล้วนะคะ อันดับแรกก็คืออยากให้ เนี่ยค่ะศึกษาหาความรู้นะคะในเพจของครูก้อยในรายการของครูก้อยเนี่ยมีให้เราแบบ ดูแลตนเองนะคะตามคำแนะนำเหล่านี้นะคะกวางเองเนี่ยกับสามีที่ประสบความสำเร็จก็เพราะว่าติดตามหาความรู้จากเพจครูก้อยเนี่ยค่ะตลอดเลยแล้วก็บำรุงร่างกายค่ะดูแลให้พยายามให้ครบมิติมากที่สุดนะคะพักผ่อน ดื่มน้ำนะคะทานอาหารตามคำภีร์นะคะแล้วก็ที่สำคัญคือมีทีมเวิร์กนะคะทั้งว่าที่คุณแม่แล้วก็ว่าที่คุณพ่อนะคะขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จค่ะ
โอเคเยี่ยมมากๆ
ดีใจมากเลยค่ะที่ได้เจอเพจของครูก้อยอะค่ะเพราะว่าตอนแรก ไม่แน่ใจแล้วด้วยซ้ำว่าเราจะมีโอกาสแบบ ได้มีน้องอีกไหมอะค่ะแล้วก็รู้สึกอยู่ตั้งแต่ประสบความสำเร็จในระยะเวลาค่อยๆบำรุงดูแลทั้งตัวเองและสามีในสี่เดือนเนี่ย ต้องบอกว่ามาน้องมาธรรมชาติอะเร็วเกินคาดมากจนเรารู้สึกว่า โอ้เสียดายเวลาจริงเลยก่อนหน้านี้ทำไมเราเจอเพจครูก้อยทำไมเราเจอครูก้อยแบบช้าจังเวลาที่ดูไลฟ์ครูก้อยตอบปัญหาแม่ๆหรือเนี่ยเวลาดูรายการเนี่ยชอบมากเลยสักวันฉันจะเป็นแม่เนี่ย แอบคิดว่าอืม เราจะมีโอกาสแบบ
อืม
ได้ ได้พูดคุยกับครูก้อยแบบเป็นคุณแม่ที่ประสบความสำเร็จอีกครั้งหนึ่งไหมอะไรเงี้ยแล้ววันนี้ก็ดีใจมากอยากจะขอบคุณ
อืม
ครูก้อยขอบคุณแอดมินขอบคุณแบบทีมงานทั้งหมดเลยอะค่ะโดยเฉพาะครูก้อยเพราะว่าเวลาฟังครูก้อยไลฟ์แต่ละครั้งอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกได้เลยว่าครูก้อยแบบทุ่มทุ่มคำว่าต้องใช้คำว่าอะไรอะทุ่มเทแล้วก็แบบเป็นกำลังใจอะไรอย่างเงี้ยมันมันใช้ใช้ทั้งเวลาใช้ทั้งเอ่อความตั้งใจเยอะนะคะใช่ไหมคะในการที่เราจะเอ่อให้ความรู้ต่างๆอะไรเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นก็เอ่อขอบคุณครูก้อยอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ค่ะ ก็รู้สึกมีความสุขและก็มีกำลังใจนะคะ ที่ได้รู้สึกว่าตัวเองได้เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้แม่ๆอีกหลายท่านนะคะ ได้มีโอกาสเพิ่มโอกาสในความสำเร็จนะคะ กำลังใจนี้ของครูก้อยสัญญาค่ะว่าจะหางานวิจัยมาเล่านะคะ จะผลิตรายการดีๆ อย่างนี้ต่อไปให้กับแม่ๆอีกหลายๆคน แล้วก็เชื่อว่าคลิปของแม่กวางวันนี้คงจะเป็นประโยชน์และเป็นวิทยาทานให้กับแม่ๆอีกท่านอื่น อีกยาวนานเลยค่ะ จนกระทั่งแม่กวางคลอดลูกคนที่หนึ่งคนที่สองไปแล้ว
ค่ะ
คลิปนี้ของแม่ก็ยังคงเป็นประโยชน์ให้กับคนอื่นๆ เช่นเดียวกับการที่คุณแม่เป็นครูนี่แหละ
ค่ะ
เป็นอาจารย์นี่แหละ แม่ก็จะให้ความรู้คนอื่นในแง่ทุกๆแง่มุมของชีวิต ขอบคุณมากๆค่ะแม่กวาง ครูก้อยขออนุญาตส่งน้ำอินทผลัมเพียวแฮฟเว่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้แม่กวางไปบำรุงครรภ์บำรุงน้ำนมหนึ่งลังนะคะ ขอบคุณนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ และนี่ก็คืออีกหนึ่งเคสนะคะ ที่ครูก้อยรู้สึกภูมิใจและก็มีความสุขมากๆนะคะ เป็นเคสที่ทำให้ครูก้อยรู้ว่ามีปัญหาแค่ไหน ถ้าเรามุ่งมั่นตั้งใจและผนึกกำลังกันเป็นทีมเวิร์กทีมเดียวทั้งคุณแม่และคุณพ่อ สักวันหนึ่งเราก็เป็นคุณแม่สมใจได้ อยากให้แม่ๆที่ติดตามดูเคสแม่กวางเป็นตัวอย่างนะคะ มุ่งมั่นตั้งใจมีวินัยและบำรุงตัวเองอย่างต่อเนื่อง แล้วสักวันหนึ่งคุณก็จะได้เป็นคุณแม่สมใจค่ะ ครูก้อยมั่นใจค่ะว่าเคสนี้จะเป็นกำลังใจให้กับแม่ๆอีกหลายคน แล้วครูก้อยจะนำเคสที่น่าสนใจเหล่านี้มาเล่าสู่กันฟัง มาสัมภาษณ์สดๆแบบนี้ในรายการสักวันฉันจะเป็นแม่ให้ฟังทุกอาทิตย์ค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ